นะเมื่อวานเห็นข่าวสนามบินสุวรรณภูมิ ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นจนกระทั่งเครื่องบินลงไม่ได้นะ นะสาหัสสากันมากกรุงเทพตอนนี้นะ วันวันวันหนึ่งเครื่องบินขึ้นลงไม่รู้กี่ พันเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นฝุ่นที่มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลอะไรพวกนี้นะจากน้ำมันรถน้ำมันเครื่องบิน นะมหาศาล เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมลภาวะอะไรพวกนี้ได้เลย แม้ทางพิษณุโลกเราก็ใช้เล่นนะเชียงใหม่ก็อาการหนักนะตอนนี้นะ นะอาการหนักมาหลายปีแล้วเชียงใหม่เนี่ยนะ บางวันหนักกรุงเทพด้วยซ้ำไป นะเพราะคนเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย นั้นอยู่กับโลกนี้เราหลีกเลี่ยง อันตรายของโลกไม่ได้ นะอันเกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นแหละนะ มันมีอะไรที่จะช่วยกันทำได้ก็ช่วยกันทำ นะโดยเฉพาะในวัดของเรานะ โดยเฉพาะตอนนี้ผ่านโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ย นะผ่านระดับจังหวัดไปแล้วนะ ต่อไปก็ เห็นว่าก็จะเข้าไประดับหนเลยนะ นะก็แปลว่ายังมีเรื่องต้องเตรียมอีกเยอะโดยเฉพาะวันที่ วันที่หนึ่งวันที่สองกุมภานี้นะ นะวันที่หนึ่งไม่เท่าไหร่คนคงไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าวันที่สองนี่คน จะมากันนับพันคนนะ ที่ลงชื่อมาแล้วหกร้อยกว่าที่ยังไม่ลงชื่ออีกอีกสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะที่จะตามมานะเพราะช่วงนี้คงจะช่วยกันดูเรื่องของ ห้องน้ำนะใครรับผิดชอบห้องน้ำอยู่นะ สำรวจตรวจสอบหน่อยอะไรมันพังก๊อกน้ำหัวฉีดอะไรตรงไหนพังช่วยกันดูนิดนึงแล้วก็ กระดาษชำระนะที่อยู่ตามบริเวณหน้าห้องน้ำในด้านหลังนี่ไม่เหลือแล้วนะ นะเมื่อวานก่อนกี่วันคลินิกมา รักษาคนคนก็ใช้กระดาษกัน เกลี้ยงเลยนะตอนนี้นะ นะก็ช่วยดูนิดนึงใครที่ดูแลรับผิดชอบส่วนไหนเนี่ย นะแล้วก็ไปเบิกกระดาษชำระมาใส่ ตามจุดต่างๆนะแล้วโดยเฉพาะต่อไปนี้ก็จะมีเรื่องของ คนที่จะเข้ามาดูงานเรื่องของขยะนี่อีกเยอะเลยนะช่วยกันแยกขยะนะอย่ามากอง ที่เห็นโยมเอาของมาบริจาคแล้วก็ปวดหัวนะที่นอนเก่าอย่างเงี้ยเอามาทำไมก็ไม่รู้ มาเป็นภาระ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลแล้วกันนะตาม ถุงพลาสติก ข้างกุฏิที่พักอะไรของเราก็แล้วแต่นะตอนนี้ก็ ช่างไฟฟ้าก็ เปลี่ยนสายไฟนะทั่วทั้งวัดนะ นะเสาไฟฟ้าอะไรที่จะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยเสาที่เป็นเหล็กก็เปลี่ยนเป็นเสาปูนทั้งหมดนะตอนนี้ ก็พยายามที่จะปรับแล้วก็ตอนนี้กำลังคุยเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้า นะตู้ control แล้วคิดว่าน่าจะต้อง นะติดคัทเอาท์นะ หลายๆจุดนะเวลาที่จะซ่อมไฟฟ้าจะได้ไม่ต้อง ปิดทั้งวัดนะ ยกคัทเอาท์ลงเป็นจุดๆไปอย่างเงี้ยนะ นะ หมดอีกหลายแสนดูท่าแล้วเนี่ยนะ เรื่องพวกนั้นไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องความสะอาดนะก็ช่วยกันดูแลรักษา อย่านิ่งดูได้แค่นั้นแหละนะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ นะเดี๋ยวก็จะมี พ่อนาค บวชเพิ่มมาอีกสององค์ วันที่หนึ่งที่สองนี้นะ นะคงจะต้องมีเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ในวันที่สอง นะวันที่หนึ่งเนี่ยต้องเตรียมแล้วตอนบ่ายนะ นะคนที่จะมาฟังธรรมจัดเก้าอี้ที่จะ มานั่ง ให้คนมานั่งฟังธรรมกันอะไรเงี้ยนะ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องตระเตรียม มันกิจกรรมอย่างเงี้ยบางที นะ มันไม่ได้ตังค์หรอกนะแต่มันได้คน อย่างน้อยก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรม กิจกรรมอื่นแล้วก็ทำเป็นปกติไปนะการศึกษาพระอภิธรรมคอร์ส คอร์สต่างๆในวัดนะที่เราจัดกันอยู่ นะงานซ่อมแซมบำรุงอะไรซึ่งพระก็ช่วยกันดีอยู่แล้วตอนนี้นะ นะงานเราก็ถือว่าลงตัวแล้วนะเข้าที่เข้าทาง นะตอนนี้ก็ จะเหลือผู้มาใหม่นี่แหละนะที่จะต้อง นะปรับตัวให้เข้ากับวัด เดี๋ยวใครที่ยังมักง่ายอยู่เงี้ยนะไม่แยกขยะนะก็ช่วยกันแยก นะที่จริงเรื่องง่ายๆเลยคือแยกมาจากกุฏินะ แยกจากที่พักของเราไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ง่ายขึ้น อย่ามองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องภายนอกนะที่จริงมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นนะนะก็เรียกว่า เวยาวัจจมัย นะขวนขวายในกิจที่ชอบอย่างเงี้ยนะ ส่วนตัวเวยาวัจจมัยเองก็เป็น นะเรื่องของงานจิตอาสานะ เป็นเรื่องของการเสียสละลดความเห็นแก่ตัว นะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะต้องช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ ผลงานพวกนี้เป็นงาน ที่มันไม่มีค่าจ้างรางวัลอะไรหรอกนะแต่ค่าจ้างรางวัลที่ได้ก็คือ นะบุญที่เราจะได้นะความบุญหมายถึงความสุขนะ นะความสุขที่มันจะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเนี่ยแหละ นะ ที่มันจะเกิดขึ้น จิตมีความสุขก็แปลว่าจิตมีคุณภาพที่ดีแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าคนที่มีอาการซึมเศร้า หรืออาการทางจิตเวชเนี่ยมีมากขึ้น นะอาการพวกนี้เกิดจากอะไรเกิดจากความรู้สึกที่ว่า ชีวิตไม่มีคุณค่าแค่นั้นเอง เนี่ยสังเกตดูเถอะ เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่านะความรู้สึกเงี้ยมันจะไม่มี นะ ทีนี้แปลกว่าเดี๋ยวนี้คนมันหาคุณค่าของชีวิตได้ได้น้อยลง ได้ยากขึ้น นะที่สามารถทำได้เนี่ยแหละแต่ว่าไอ้ความที่ เราเคยชินกับการที่ นะอยู่สุขสบายเกินไปได้รับความสะดวกสบายจนเกินเหตุตอนนี้นะ นะจนกระทั่ง นะ พอ มีเจอความทุกข์ความผิดหวังหน่อยอะไรเนี่ย อาการทางจิตเวชตามมาแล้วนะ นะยังไม่ต้องอะไรมากเลยอย่างเมืองจีนอย่างเงี้ยนะเราสังเกตไหมว่าทำไม แต่ตอนนี้เขาแทบจะกลายเป็นผู้นำโลกไปแล้วนะ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรต่างๆเนี่ย เกิดจากอะไรเกิดจากการทำงานหนักทั้งนั้นเลย นะเมื่อก่อนนี้เราเห็นญี่ปุ่นนะ หกโมงเจ็ดโมงหัวหน้ามาถึงที่ทำงานก่อนแล้วนะสองสามทุ่มกลับบ้านนะ เดี๋ยวนี้คนจีนก็เป็นอย่างนั้น นะ ถ้าเราศึกษาพฤติกรรมคนจีนนะ นะเราก็เห็นว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนของรัฐนะที่สนับสนุนทุนวิจัยมหาศาลเลยตอนนี้ทุ่มให้ อย่างไม่ต้องอะไรมากอย่างรถ อี วี ของจีนเนี่ยทำไมกลายเป็นผู้นำโลกไปแล้ว นะอย่างแรกเลยก็คือเทสลาเห็นไหม เขาไปตั้งโรงงานในจีน นะ มันเป็นตัวกระตุ้นนะ นะจีนทำยังไงก็ก๊อปของเขาก่อนก่อนอื่นเพราะเป็นโรงงานของโลกอยู่แล้ว นะเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ สิ่งหนึ่งที่ จีนจะได้คือต้องเปิดเผยเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้ให้รัฐบาลเขารู้นะ นะพอก๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็พัฒนาต่อ จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเป็นผู้นำของโลกไปแล้วจีนนะ นะ ทุ่มงบให้เป็นร้อยๆบริษัทที่เข้าลงเข้าไป ทำงานกัน แข่งกัน แล้วก็จะเหลืออยู่ไม่เกินสิบบริษัทเนี่ยเราเห็นแบรนด์รถจีนที่อยู่มีอยู่ประมาณสักสิบแบรนด์ตอนนี้ที่เข้า มาตีตลาดทั่วโลกนะทั้งในเมืองไทยด้วยเนี่ยนะ แปลว่ามันล้มละละลายหายตายไปเป็นร้อยบริษัทนะ แล้วก็เหลือคนที่เก่งจริงอยู่ประมาณเนี้ย นะเราเห็นว่าทำไมเขาแข่งขันกันสูงมาก นะความเครียดสูงมากนะ เพราะเขาใช้วิธีการอย่างเงี้ยใช้วิธีการคัดคน นะทีนี้ถ้าที่จริงแล้วคนประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละสมมติว่า คนไทยเราเนี่ยมีรัฐบาลสนับสนุนทุนวิจัยอะไรต่างๆให้นะ นะเราก็จะได้คนอย่างนี้แหละเอาออกมานะ แต่ว่าปัญหาของเราคือเราไม่มีทุน ไม่มีคนสนับสนุนแค่นั้นเองนะไทยเราก็เลยได้แค่เป็นผู้บริโภคอย่างเดียวไม่ใช่ผู้ผลิตอย่างนี้เป็นต้น มันเกิดจากการทำงานหนักนะเกิดจากการ ลงมือทำทั้งนั้นนะทำอย่างต่อเนื่องเกิดจากการศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ นะ ทีนี้พวกเราก็เหมือนกันนะ การลงมือทำงานเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการเรียนรู้อย่าคิดว่ามันไม่มีการเรียนรู้นะ อย่างเช่นรดน้ำต้นไม้ยังไงทุกวันเนี่ยที่จะทำให้มันรดน้ำต้นไม้ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น จะใช้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆลงไปที่จะทำได้บ้างอะไรนี่นี่มันอยู่ที่เราทั้งนั้นแหละที่จะคิดพัฒนา จะกวาดวัดยังไงมันเอี่ยมเร็วที่สุดอย่างนี้นะ นะจะเก็บกวาดยังไงให้มันสะอาดที่สุดจะดูแลห้องน้ำรักษาห้องน้ำยังไงให้มันสะอาดที่สุด อย่ามองข้ามเรื่องพวกนี้นะ นะในญี่ปุ่นเองเห็นไหมมีคนหนึ่งดังมากในเรื่องของการจัดระเบียบในบ้านพับผ้ายังไง จัดข้าวของยังไงในบ้านนะจะต้องมีการศึกษา เป็นเรื่องเป็นราวจริงจังนะ นะเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะอย่ามองข้าม เพราะที่จริงแล้วเคยพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่า ถ้าเราไม่มองข้ามเรื่องระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับการ รักษา สภาพจิตของเราด้วย การภาวนาเนี่ยมันต้องอาศัยความ เฝ้าสังเกตนะการศึกษาเรียนรู้ จากสภาพจิตของเราเองนี่แหละนะ นะทีนี้พอเราศึกษาเรียนรู้จากสภาพจิตของเรา อยู่บ่อยๆ มันก็จะช่วยให้นะการภาวนาเนี่ยมันก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะ ไม่ได้เกิดจากความสักแต่ว่าทำมักง่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อย ยิ่งต้องพินิจพิจารณามากขึ้น มีความละเอียดละออมากขึ้นดังนั้น เพราะฉะนั้นนี่เราเป็นมันเป็นเรื่องที่เรา หลบเลี่ยงไม่ได้แต่อยากจะพัฒนาตัวเอง นะ อย่าคิดว่าแก่แล้วไม่ต้องพัฒนาแล้วไม่ใช่ ยิ่งแก่นะยิ่งต้องพัฒนายิ่งต้องเรียนรู้นะ ยิ่งต้องอ่านยิ่งต้องฟัง เพราะไม่งั้นสมองก็จะเสื่อมอย่างรวดเร็วแค่นั้นแหละอะไรที่ไม่ถูกใช้ นะโดยธรรมชาติมันก็จะถูกตัดออกนี่แค่นั้นเอง นะอย่างมนุษย์เราไม่ได้ใช้หางเนี่ยหางค่อยๆหดลงหดลงหดลงนะ ที่เราไม่ใช้สมองสมองก็จะค่อยหดลงหดลงแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะไปสังเกตดูตัวเองทีนี้ถ้าเราใช้ สติปัญญาอยู่บ่อยๆนะสติปัญญาเองมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเอง นะตัวสติและสัมปชัญญะเนี่ยถ้าเราหมั่นฝึกอยู่บ่อยๆนี่ลองไปสังเกตดูสิเดี๋ยวนี้หลายคนมีวิธีการรักษา อย่างหนึ่งก็คือรักษาเรื่องของอาการทางจิตเวชนะที่เรียกว่าสติบำบัดอย่างเงี้ยนะ หมอเขาไม่ได้ให้ยามาอย่างเดียวนะให้ฝึกสติด้วยตอนนี้นะ หลายคนก็ใช้วิธีการ ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์แล้วก็ลงมือฝึกตัวเอง ทำไงถึงจะมีสติอยู่กับการทำงานทำไงถึงจะ หากิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่นวาดรูปอย่างเงี้ยแล้วก็ให้สติอยู่ กับมือที่กำลังวาดรูปอยู่อย่างเงี้ยนะเวลามีความคิดอื่นแทรกเข้ามาก่อให้เกิดความวิตกกังวล ก่อให้เกิดความซึมเศร้าอะไรก็แล้วแต่นะก็เปลี่ยน นะแต่ที่จะเอาจิตไปจมอยู่กับอารมณ์พวกนั้นก็กลับมาอยู่กับการ นะวาดรูปนะมีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวของมืออย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็ช่วยแก้อาการที่จะจิตที่จะไปย้ำคิดย้ำทำจมอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆซากๆอะไรพวกนั้นเลยความวิตกกังวลอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ที่จริงเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันมานานแล้วนะเพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง มันเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจิตของเราเนี่ยนะเราท่องกันอยู่เนี่ยนะ โสมนัสสาคตัง ญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังสสังขาริกังที่ท่องกันอยู่เนี่ยนะ นะมีอะไรเป็นตัวชวนนะอสังขาริกสสังขาริกเนี่ยนะ นะประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ย สภาพจิตที่เป็นกุศลเนี่ยนะญาณสัมปยุตเนี่ยนะ นะหรือญาณวิปยุต ญาณสัมปยุตคือประกอบด้วยปัญญาญาณวิปยุตคือไม่ประกอบด้วยปัญญา เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูตัวเอง อะไรจะเป็นตัวชวนนะนะก็ไอตัวอารมณ์ภายนอกนั่นแหละที่มันจะชวนหรือไม่ชวนเนี่ยนะ นะที่มันกระทบเข้ามาเนี่ย ตัวชวนให้จิตประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะอันนี้มันอยู่ที่ การหมั่นสังเกตดูจิตตัวเอง นี่พอเราทำงานอยู่บ่อยๆลงมือทำอยู่บ่อยๆหรือแม้กระทั่งอารมณ์กระทบอยู่ทั้งวันอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นี่ก็แปลว่ามันก็จะประกอบด้วยปัญญาแหละ นะโดยมีอารมณ์ทั้งหลายนั่นแหละมันเป็นตัวกระตุ้น นะเป็นปัจจัยภายนอกให้มันทำงาน ทีนี้จิตจะเป็นกุศลหรืออกุศลนะ จะเป็นญาณสัมปยุตหรือญาณวิปยุตก็อยู่ที่ ตัวเราเองเนี่ยที่จะฝึกจิตตัวเอง หรือจะเป็นความโลภที่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ หรือไม่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐินะความโลภที่ประกอบด้วยธรรมหรือความโลภที่ไม่ประกอบด้วยธรรมมันแล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกกันไปนะ เพราะถ้าเรามาสังเกตดูก็จะเห็นว่าเออความโลภบางอย่างนี่มันก็ เป็นสิ่งที่ประกอบด้วยธรรมนะบางที่ท่านเรียกว่าฉันทะเนี่ยขยันทำมาหากิน ทำอาชีพสุจริตไม่เห็นแก่ตัวนี่นะแม้จะเป็นความโลภแต่มันก็เป็นความโลภประกอบด้วยธรรม บางคนก็ทำมาหากิน พอมีเงินมีทองพอที่จะช่วยเหลือสังคมได้ก็ไปช่วยเหลือสังคม นะอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะสามารถทำได้ นะนี่พอทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ นะมาพัฒนาจิตตัวเองนะ จากอกุศลก็แปลงให้มันเป็นกุศลขึ้นมาได้ จากไอ้ตัวโลภะก็ปรับให้มันเป็นกุศลขึ้นมาได้นะเกิดความเมตตาเป็นความเมตตาขึ้นมาได้อย่างนี้เป็นต้นพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น นะเป็นตัวเวยาวัจไมยนะนะมีความขวนขวายในกิจที่ชอบ มีจิตอาสาเกิดขึ้นได้นะ นะกุศลก็เป็นเหตุให้เกิดอกุศลได้อกุศลก็เป็นเหตุให้เกิดกุศลได้นะ นะก็อยู่ที่การหมั่นพินิจพิจารณาของเรา เพราะให้สังเกตดู ในขณะที่เราทำสิ่งที่เรียกว่ากุศลเนี่ยมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม นะอย่างนี้เป็นต้น หรือในขณะที่เราบอกว่าเรากำลังทำบุญอยู่เนี่ยจิตเรามีความทุกข์อยู่ไหมนะหรือมีความโลภอยู่ไหมนะไปสังเกตดู ในการกระทำภายนอกกับสภาพจิตภายในเนี่ยบางทีมันสวนทางกันอย่างเงี้ยนะ นะในขณะคิดว่าตัวเองทำบุญอยู่กลายเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะอย่างนี้ก็ไม่ใช่ละไม่ใช่บุญบริสุทธิ์ละ นะในขณะที่เราทำอะไรที่ไม่ดีอยู่นะบางทีก็ไปก่อให้เกิดความสุขแก่คนอื่นเขาก็ได้นะฮะ มันก็ลองไปดูไปหมั่นสังเกตดูจิตตัวเองอยู่เงี้ยบ่อยๆ ทีนี้พอเราหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆบ่อยๆเงี้ยมันก็จะช่วยพัฒนา คุณภาพจิตภายในให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่อง นะเป็นวิชาวิมุตติวิสุทธิสันติเราจะเรียก ทำด้วยความรู้ตัวนี่นะวิชามันเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะมันทำงานมันก็หลุดพ้น จากการยึดถือครอบครองเนี่ยทำเพื่อจะเอาทำให้ได้หน้าทำเพื่อที่ให้ตัวเองสำคัญขึ้นมาอะไรพวกนี้นะ นะอาการที่จะ อย่างเงี้ยมันก็จะถูกลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆวิสุทธิ์นะวิสุทธิ์คือตัวบริสุทธิ์เกิดขึ้นภายในจิตของตัวเองเห็นไหม จิตบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งทำก็จิตยิ่งบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมา ไม่คาดหวังไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรกับมันทั้งนั้นเลย ทำแล้วก็วางทำแล้วก็ทิ้ง ทำแล้วก็ไม่แบกไม่ยึดเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะสันติก็เกิดขึ้นภายในจิตของตัวเอง ความสงบเย็นภายในความเป็นอิสระ นะความเบากายเบาใจอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นภายในเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราค่อยๆไปหมั่นสังเกตสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยนะ นะเสียสละอะไรได้ก็สละนะบางคนสละทรัพย์ได้ก็สละทรัพย์ บางคนสละแรงกายได้ก็สละแรงกายแค่นั้นเองอย่าอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัวปล่อยให้ความโลภมันครอบงำใจเรา นะไม่งั้นแล้วการดำรงอยู่ของเราไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเกิดตายในแต่ละชาติก็วนเวียนซ้ำซาก ทุก โง่อยู่กับเรื่องเดิมๆอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ความหมายของความเป็นมนุษย์นะ นะอุตส่าห์เกิดเป็นมนุษย์กับเขาชาติหนึ่งแล้วนะพบพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นมนุษย์ของตัวเองเลยนะ นะถ้าจะเอาแค่กินกามเกียรติเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรกับสัตว์หมูหมากาไก่ทั้งหลายมันก็เป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรแตกต่าง มันถ้าจะต่างได้คือการฝึกจิตตัวเองนะ นะมันคนนี่ประเสริฐได้เพราะการฝึกแค่นั้นเองแต่เราไม่ฝึกก็ไม่มีอะไรประเสริฐขึ้นมาเลยนะ มันก็จมปลักอยู่ที่เดิมไม่มีความหมายอะไร นะลองไปฝึกฝนตัวเองดู นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน